มาค่ะ รอบบ่ายแบบนี้นะคะ ได้ราคาแล้วนะคะ กับรถนี่เลย ISUZU MU-X ค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด นะคะ เอเปิดไฟแล้วนะคะ ไฟ daylight สวยๆ เป็นเส้นแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้ารถยนต์ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์นะคะ สามจุดศูนย์ ดีเซลเกียร์ออโต้มารอบคัน มีรอยมีอะไรบ้างนะคะ รถทุกคันนะคะ ให้ดูกันเลยสดๆ หน้างานแบบนี้เลยนะคะ ขี้ดินขี้ฝุ่นแบบนี้เลยอะดูยางหน่อยลึกๆของเดตันนะคะ ลึกๆเลยค่ะแบบนี้ ดูภายในแล้วไม่มีสนิมคันนี้รถหน้าเดิมหลังเดิมนะคะอ่ารอบคันนิดนึง นี่อ่า MU-X นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเอ็มเปิดท้าย ท่านใดมองหารถ พี พี วี จัดไปนะคะคันนี้ราคาสบายกระเป๋าวันนี้เอ็มเปิดเลยนะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้รวม แวต บวก แวต ให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่าไป เลขไมล์กันหน่อยค่ะ ไม่พูดเยอะเลขไมล์กันเลย คันนี้เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงเช่นเคยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ เลขไมล์แท้เลย ภายในจัดเต็มแอร์แบบออโต้อิสระแยกซ้ายขวาเลย พวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้เลยนะคะ แอร์แบ็กครบคู่หน้าด้านข้างนะคะ ม่านบังแดดยังไม่แกะเลย คันนี้นำเสนอจริงๆนะคะ ราคาสบายกระเป๋าแบบนี้เลย เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด แท้ อาร์ เอ็ม ให้ดูสำเนาเล่มนะคะ รถยนต์รถมือเดียวค่ะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล สองพันสิบแปด นะคะ ป้ายแดงออกห้างเป็นล้านเลยนะคะ วันนี้ให้ราคาพิเศษแบบนี้เลยนะคะ อยากดูรถเพิ่มเติมนะคะ จัดเลยนะคะ ที่รถดีเด็ดออโต้ค่ะ อยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะ ติดธนาคารกรุงเทพนะคะ จังหวัดสมุทรปราการมาไม่ถูกโทรสอบถามกริ้งการ์เอ็มได้เลยนะคะ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมอ่ะราคานี้เลยนะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน นะคะ warranty เหมือนเดิมเครื่องเกียร์ให้นะคะ ลูกค้าอาจจะแบบมองว่ารถทำไมมีเปื้อนมีรอยอะไรแบบนี้นะคะ รถทุกคันนะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะคะ ให้ดูร่องรอยให้ดูสภาพก่อนพาน้องไปเก็บงานเก็บสีนะคะ แต่ดูแล้วรถคันนี้ฝาเดิมหน้าเดิมหลังเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับมาดูได้เลยนะคะ ตอนนี้มีก็ที่ดูนะคะ ตอนนี้มี สาม คันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ โอเค เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน นะคะ โอเค อยากดูตรงไหนแจ้งเอ็มได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ย้ำราคา อยากย้ำราคาเหมือนเดิมค่ะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ เอ็ม อาร์ ดี ดี ขอตัวก่อนนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดสั่นกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ